ทางด้านทีมของสวนรถไฟส่งกล้องนครไปตี ปังโอ้โหติดอีกแล้วครับทุกคน โอ้โหกล้องนี่ตีดีครับผมนะ ดูครับยกมาครับยกมาปัง เข้าวงมาลูกนี้ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองครับ ลูกนี้ จุกมาแล้วตีโดนแล้วติดด้วยครับผมเก็บสองแต้มในสนามที่เราเห็นตอนนี้เรามาดูครับผมในไม้ต่อไปครับผมทางด้านทีมของป่าคาวครับจะโยนแก่นเลือกระยะเล่นครับแต่ในกรณีนี้เนี่ยเหมือนจะ โยนแก่นมาไม่ถึงหกเมตรนะครับฝ่ายตรงข้ามสามารถจับแก่นวางในระยะที่ตนเองอยากจะเล่นได้เลย แล้วอาร์ตสิงห์บุรีก็ เข้ามาแล้วคุมโซนก่อนครับผมใบแรกในทีมของป่าคาวฮะ อือหือเอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้ทางด้านทีมของสวนรถไฟส่งกล้องนครไปตี ปังโอ้โหติดอีกแล้วครับทุกคน โอ้โหกล้องนี่ตีดีครับผมนะ ดูครับยกมาครับยกมา ปัง ตัดไปเลยครับ จุกขึ้นมาแล้วตีสวนครับผมโอ้โหกระจายวางไปอีกหนึ่งดอกครับผมไปนี้ ดูภาพช้าครับบอยลพบุรีตีสวนลูกของทางด้านสวนรถไฟฮะ ออกนอกสนามไปทั้งคู่ครับอาร์ตสิงห์บุรีจะต้องขึ้นมาคุมโซนแล้วติดแก่นอีกแล้ว โหเล่นกันไวแล้วเล่นกันมันมากครับผมคู่นี้ ก้องนครลูกนี้ จุก มาแล้วใส่คาไปอีกหนึ่งลูกโอ้โหตีคมจริงๆครับสำหรับก้องนครนะ ตีดีฮะ ยกมาครับ ปังโอ้โหตีคมมาก นะ เอาครับเรามาดูครับอาร์ตสิงห์บุรีก็เหนียวเป็นโอ้โหอย่างเหนียวครับผมนะแก่นอยู่ไหนขอไปด้วยเลยครับผมนะสำหรับอาร์ตสิงห์บุรีโหเหนียวจัด เอาครับก้องนครก็เอาแม่นก็ แม่นจัดเหมือนกันครับ จุกมาแล้วตีโดนอีกแล้วเอ้าไปแท็กลูกตัวเองขยายโซนออกไปอย่างนี้ฮะ ดูครับภาพช้าครับ ตีโดนเนี่ยดีแล้วนะครับแต่มันไปช็อตลูกตัวเองขยายโซนออกไปอีกฮะ เอาครับทางด้านบอยลพบุรีลูกนี้เข้าวงมาครับแล้วขึ้นมาเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ เรามาดูผมนะบูนขอนแก่นครับเป็นมือขึ้นแต่ลูกนี้จะตีฮะ เข้าวงมา จุกมาแล้วตุ๊กนี้ตีโดนนะผมแล้วเปลี่ยนด้วยครับได้หนึ่งแต้มครับผมในสนามที่เราเห็นตอนนี้นะ บอยลพบุรีเข้าวงมาแล้วขึ้นมาคุมโซนใหม่อีกหนึ่งใบครับแต่ทางด้านทีมของสวนรถไฟมีอะไรอยู่สองลูก เอาครับนะบูนครับขอนแก่น เข้าวงมาลูกนี้ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองครับ ลูกนี้ จุกมาแล้วตีโดนแล้วติดด้วยครับผมเก็บสองแต้มในสนามที่เราเห็นตอนนี้แล้วเหลือในมืออีกหนึ่งใบขึ้นมาเก็บอีกหนึ่งแต้มครับผมสามแต้มเนี่ยที่เราเห็นแต่อีกฝั่งตรงเนี้ยที่เราไม่เห็นเนี่ยไม่รู้ว่ากี่กี่แต้มนะต้องรอดูครับผมว่าสกอร์เนี่ยจากสามเนี่ยจะเลื่อนไปเท่าไหร่